นะครับมันสุดไซส์เลยนะมันสุดไซส์เลยของปากกาหกนิ้วนะผมปักหมุดให้ทิ้งแล้วจะแนะนำราคาให้ครับมาพร้อมนะตัวนี้มาพร้อมกับราคานะครับปากกาเหล็กเหนียวตัวนี้นะมาพร้อมกับราคาถ้าเพื่อนซื้อตอนนี้นะครับปกติราคานะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ถ้าเพื่อนซื้อตอนนี้นะครับเพื่อนจะได้ไปเลยในราคานะครับ หนึ่งพัน นะครับสามร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า เท่านั้นนะครับและถ้าเพื่อนกดนะครับคูปองนะเพื่อนจะได้ส่วนลดมากกว่านี้เข้าไปอีกนะครับสำหรับปากกาเหล็กเหนียวตัวนี้นะตัวนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วค้อนทุบนะครับก็ไม่ยุบนะไม่ยุบไม่ย้วยอ่ะรายการถัดไปนะครับเป็นสว่านโรตารี่ครับคุณม่องจะแน่แหมชื่อน่ารักจังม่องจะแน่อ่ะ สว่านโรตารี่อยู่ข้างหลังตรงนี้ ผมจะเอามาให้ดู อ่ะ ตัวนี้เป็นโรตารี่ เดี๋ยว